สวัสดีครับพี่น้องผู้รับชมทั้งช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับ ช่องของปู่สนชัยครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้ผมทนบ่ไหวกับกระแสเรียกร้องครับ ผู้ลางคนถามไถ่มาว่าเรื่องราวของทางด้านนะครับ เว้าเกี่ยวกับเรื่องราวของงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับ มื้อนี้ได้ยินข่าวว่าอาจารย์สนชัยสิมีข่าวดีๆครับ มาบอกพี่น้องทางช่องตามฮอยอารยธรรมนำนะครับ เดี๋ยวจะฟ้าว ลาวอยู่ไสบุนะครับ เดี๋ยวหาลาวซะก่อนพี่น้องครับ ลาวไปไสบุนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็อยู่หน้าตำหนักนี่แหละพี่น้องครับ เพราะว่ามีกระแสเรียกร้องจาก FC เพิ่นบอกถามเกี่ยวกับเรื่องราวของเพลงน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมหาลาวซะก่อน ลาวไปอยู่ไสล่ะอาจารย์สนชัย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ ภายนอกซะก่อนก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอย่าฟ้าวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรากำลังคุยธุระอยู่เนาะนะครับ ตามที่พี่น้องบอกกล่าวมาครับ เรื่องราวของทางด้านผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลงใหม่นะครับ คิดว่าน่าจะออกเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์สนชัยมาแล้วนะครับ เว้ากับผู้ใด เว้าโทรศัพท์กับไผ
เออ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน เอาตามนั้น เดี๋ยวสิจุดธูปให้ เออ
FC ถามมาหลายเพลงน้องอุ๋งอิ๋งนั่น ถามหลายหลาย
นี่ล่ะ นี่ล่ะ เพิ่นโทรมาเดี๋ยวนี้ล่ะ บอสโจโทรมา
เอาติ
บอสโจโทรมาว่า
ว่าจั่งใด
ปรึกษาว่าสิเอาเพลง เพลงหยังก่อ เพลงใหม่ล่าสุดเนี่ย
เออ เดี๋ยวเขาไปเว้าได้พุ่น เดี๋ยว อยู่นี่มัน
นี่ เสียง นี่ เอานี่ละ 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 บ่ต้องเข้าไป
เอานี่ติ
ขอเอาอยู่บรรยากาศอยู่นี่ละ
เออ เอาบรรยากาศบ้านๆเนาะ
เออ
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
เพิ่นโทรมา เพิ่นบอกว่าสิเอาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งออกวันที่ 14
เอา คือสิไวแท้
ไว เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าเพิ่นอยากให้อันปู่เนี่ยไปแก้บนแล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋งให้สำเร็จหมดทุกสิ่งทุกอย่างไปแก้บนเทื่อนี้
บันทึกแล้วแล้วแม่นบ่เมื่อวานนี้
บันทึกแล้วแล้ว แล้วก็สิถ่าย MV ถ่าย MV ก็บ่เกิน 3-4 มื้อตัดต่อเรียบร้อยก็สิได้มื้อกำหนดออก เพิ่นก็เลยว่า ให้อาจารย์เนี่ยจุดธูปบอกปู่เนี่ยว่าสิกำหนดมื้อสิออก เพลงชุดนี้ เพลงหยังก่อ ฮักเขาหยังก่อ
เลือกเขาซะ
เลือกเขาซะอ้าย จังซี้ บัดนี้ FC ก็ทักทายมาว่าปู่ไปบวงสรวงแนะนำอยากให้จังซั่นจังซี่ก็หลายบัดนี้เดี๋ยวอาจารย์สมชัยสิมาเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวขออนุญาตปักธูปซะก่อน
อันสิไปเฮ็ดตามใจซุคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องเป็นไปตามวาระ
เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่า โอ้ย เสียงนกกันนำโชคก็ได้
นกมันเห็นคนมันก็ฮ้อง
มันเห็นแบบอาจารย์สมชัยบ่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บอสโจโทรมาบอกว่า ขออาจารย์นั่นจุดธูปบอกปู่ให้แหน่ วันที่ 13 สิไปบวงสรวง แล้วก็สิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็สิเอา
ผ้าไตร
ผ้าไตร เอา MV ไปทำพิธี แล้วก็สิเปิดวันที่ 14 13 ก็สิไปขอแม่ฮันนี่นำ เพิ่นก็เลยนั่นมา ก็เลยสิจุดธูปบอก
อ้าว
แต่เมื่อคืนนี่ก็อธิษฐานจิตแม่ฮันนี่ดีๆ เมื่อคืนนี่แม่ฮันนี่ เมื่อคืนนี่จิตแอดมินนี่ไปแล้ว ฝันว่าจั่งใด ว่าต่อมา เอามันชัดๆ ดู บอกไปเลย
เมื่อคืนจั่งใด ฝันว่า ซึ่งผมก็บ่ได้อันนี้กับเรื่องอัน บ่ ใจมันบ่ได้ใฝ่ไปกับเรื่องแบบนี้แหมพี่น้องครับ แต่ว่าฝัน เมื่อคืนฝันจั่งใด ฝันว่า อันได้ไปทำพิธีอยู่อันศาลแม่ฮันนี่เมื่อคืนนี่แหมครับ อันแล้วบัดทีนี้น้องอุ๋งอิ๋งจับลูกปิงปองขึ้นมาได้เลข 8 ที่แรกเลข 8 มา บัดทีนี้ อันที่สองนี่เป็น 5 ว่าซั่นว่า แต่ว่าในเลข ในอันปิงปองของเลข 5 นั่น มันสิมีเลข 4 นำอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นบ่เอาเลข 4 เพิ่นเอาเลข 5 บัดทีนี้จับขึ้นมาอีกลูกสุดท้ายเป็นเลข 0 มันก็เลยเป็น 850 จั่งได้คิด จั่งได้ฝันไปเมื่อคืนนี้นะครับ
คือฝันจั่งซั่น
จั่งเนี่ย จั่งว่านั่นล่ะ
ว่ามันคิดไปแล้วติ
จากผู้ คือฝันจั่งซี้ซั่นเด้ ซึ่งใจเฮามันบ่ได้ฝักใฝ่กับเรื่องพวกเลขพวกเบอร์อยู่แล้วจั่งซี้นะ
มันหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่พระบีเนาะก็ได้ตัว
บ่ มันก่อนซ้ำนี่
ก็คือฮันนี่น่ะ ตั้งแต่พระอาจารย์สมชัย แต่พระอาจารย์สมชัยส่งจิตถึงมื้อไปใส่เสียงไอ้น้องอุ๋งอิ๋งนั่น อาจารย์สมชัยก็ได้กล่าวถึงฮันนี่ ซึ่งฮันนี่นี่ก็คืออาจารย์สมชัยเว้าถึงยามใดนี่ขนลุกเลยเด้ ขนลุกเลย แต่เฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว กับจิตทิพย์กายทิพย์ของฮันนี่ศรีอีสาน อาจารย์สมชัยก็เคยบอกหลายๆ คนแล้วว่า คันแม่นฮันนี่อยู่ในขั้นเทพก็สิดี แต่ตอนนี้เนี่ย อาจารย์สมชัยเว้าง่ายๆ เด้อ อันนี้บ่ได้รู้จริงบ่รู้จริง บ่ได้อุปโลกน์ บ่ได้เว้าแบบ เห็นจริง อันนั้นจริง อันนี้จริง รู้จริง ส่ำใดจั่งค่อยมาเว้า อันนี้อาจารย์สมชัยก็ขออนุญาต คันผิดใจผู้ใด คันผู้ใดเบิ่งได้ก็เบิ่ง คันผู้ใดเบิ่งบ่ได้ก็ถือว่าอาจารย์สมชัยเนี่ยเล่าพอเป็นข้อคิดให้หลายๆ คนได้เข้าใจเนาะ ซึ่งหม่องหั้นน่ะ หม่องฮันนี่เนี่ยเกิดอุบัติเหตุน่ะ ก่อนหน้านั้นก็มีอุบัติเหตุหลายคน ที่ไปล้มหายตายจากอยู่หม่องหั้น ล้มหายตายจากอยู่หม่องฮันนี่อะ อยู่หลักกิโลนั่นล่ะ ที่เฮาไปเฮ็ดไปสร้างศาลไปแก้บนนั่นล่ะ ก็คือหมายถึงพอฮันนี่เกิดอุบัติเหตุไปปั๊บนี่เป็นศพที่เท่าใดก็บ่จัก เป็นการสูญเสียศพที่เท่าใด อันนี้ก็บ่รู้จัก แต่ตรงนั้นน่ะ ฮันนี่มีชื่อเสียงเป็นศิลปินเป็นนักร้อง คนก็ไปกราบไปไหว้ แล้วก็ไปรำลึกถึงฮันนี่ศรีอีสานอยู่หม่องหั้น ฮันนี่นี่ก็เลยเป็นบารมีสูงจากสัมภเวสีที่ล่องหนอยู่หั้น ซึ่งเป็นพวกคนที่สูญเสียชีวิตแล้ว วิญญาณยังบ่ทันได้ไปไสก็เลยอยู่หั้น พอฮันนี่ศรีอีสานได้ล่วงลับไปแล้ว ได้ล่วงลับไปแล้วนี่ก็ ถือว่าฮันนี่นี่เป็น เขาเรียกว่าถ้าเป็นนั่นก็เป็นจ่าฝูงวันต่อไป เป็นจ่าฝูง เพราะว่ามีคนไปสักการะบูชา มีคนไปเคารพนับถือ มีสายศิลปินหมอร้องหมอลำ จะให้สายลูกทุ่งเพิ่นมาเนี่ย เพิ่นบ่ได้มาดอกครับ เพิ่นบ่มา เพราะสายลูกทุ่งก็ต้องไปพุ่มพวง สายัณห์ ไวพจน์ ไปทางนั้น สายที่เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ไอ้อำเภอสองพี่น้อง ยังพุ่มพวงจั่งซี้ เพิ่นก็ไปทางพุ้น บัดนี้ฮันนี่นี่ก็สายหมอลำนี่ล่ะ โดยเฉพาะหมอลำ เพราะว่าฮันนี่เป็นหมอลำ มาร้องหมอลำ หมอร้องหมอลำก็ไปทำการแก้บน ไปทำการขอพรจากฮันนี่ เนื่องจากว่าฮันนี่นี่ถืกการทำพิธีขอพรแล้วก็ไหว้สักการะบูชา ฮันนี่ก็เลยเป็นขึ้นมาจากพวกสัมภเวสีที่ตายโหงอยู่หั่นไปก่อน พวกที่อุบัติเหตุอยู่หม่องหลักกิโลหม่องฮันนี่ตั้งศาลนั่นก็เลยเป็นหัวหน้าทีม แล้วก็การเซ่นไหว้พวกนั้นก็เลยได้พอได้กินนำฮันนี่ เว้าคือจั่งบ้านเฮานี่ล่ะ พอมีอยู่มีกินกับฮันนี่ บัดนี้พอแต่ฮันนี่ขึ้นมา ผู้นั้นก็ไปไหว้ ผู้นี้ก็ไปแก้บน หมอลำก็ไปรำถวาย ผู้นี้ก็ไปถวาย ไปขอโชคก็ได้ ไปนั่นก็นี่ก็ได้ บารมีของฮันนี่ก็เลยก้าวขึ้น แล้วก็พวกที่ว่าล่วงลับไปแล้วก่อนหน้านั้นก็เลยพลอยได้สำบายกับฮันนี่ เพราะว่าฮันนี่อยู่ในศาลน่ะบ่มีแต่ฮันนี่ผู้เดียว นะครับ มันก็มีหลาย ฉะนั้นแล้วอาจารย์สนชัยก็เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ ฮันนี่เพิ่นถ้าเพิ่นได้นั่นมาให้พรคนหลายๆ ประสบกับความสำเร็จหลายๆ ผู้ใดไปขอ หรือผู้ใดเป็นสายศิลปินไปร้องไปรำไปขอตั้งจิตตั้งใจไป ฮันนี่ก็เลยสิเกิดขึ้นมาแบบขั้นสูงสุด ขั้นมาขั้นนั้นขั้นนี้ก็สิจักหน่อยก็สิมีคนไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้ไปสร้างหุ่นสร้างนั่นสร้างนี่เพิ่มขึ้นมาอีกไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นบารมีที่ทุกคนเนี่ยไปซอยรำลึกนึกถึงฮันนี่ เสียงฮันนี่ ชีวิตฮันนี่ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยเอาความดีความงามไป ผู้ฮักก็เอานั่นไปถวาย ผู้นี้เอานี่ไปถวาย ฮันนี่ก็เลยเกิดเป็นบารมีสูงสุดนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องฮันนี่ อันนี้เว้ากล่าวให้ฟัง บางคนเพิ่นก็บอกว่า ปู่คือบ่ไปอันเฮ็ด บ่ไปแก้อยู่บ้านฮันนี่ อยู่กับกำมะลาไสย อันนี้ก็อาจารย์ก็เลยเว้าไปว่า ถามเนาะ ถามแหน่ เพราะว่าฮันนี่ตอนนี้ก็ถือว่าคือมาอยู่พี้หลายกว่าอยู่บ้านเจ้าของ เพราะว่าผู้ลางคนก็ได้ ก็เนื่องจากว่ามาอยู่พี้หลายกว่า ก็เนื่องจากว่าฮันนี่เนี่ย เขาเรียกว่ามีบริวารอยู่นั่นหลาย มีบริวารอยู่ศาลฮันนี่นี่หลาย แล้วถ้าหนีจากเขา เขาก็บ่ได้ ฮันนี่ก็ต้องอยู่หั่น เพราะถูกมนุษย์ที่รำลึกนึกถึงฮันนี่ให้อยู่ที่นั่น ฮันนี่ก็ต้องอยู่นั่น แล้วก็บ้านนี่ก็ดนๆ ก็จั่งค่อยไปเทื่อหนึ่ง เพราะว่าฮันนี่บ่ได้ละสังขารอยู่ตรงบ้าน ถ้าบ้านเพิ่นสิสร้างหรือเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังอยู่บ้านเพิ่นให้คนไปก็บ่แน่ ก็อาจจะเพิ่นไป ตอนนี้เพิ่นก็ไปไปมาๆ ล่ะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ประจำ อยู่ที่ศาลฮันนี่นี่ประจำ เพราะว่าคนเขียนป้ายไว้แล้วเด้ ศาลฮันนี่นะ คือจั่งอาจารย์สมชายนี่เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละ คันมาแล้วบ่เห็นบ้านเจ้าของ บ่เห็นเจ้าของบ้านแล้วสิไปหาผู้ใด หรือคนสิไปกราบไหว้ไปแก้บนฮันนี่ หรือไปนั่นไปนี่ บ่เห็นฮันนี่อยู่ จักเขาสิไปหาผู้ใด จักเขาสิไปขอหยัง จักเขาสิไปไหว้ไผ อันนี้ก็คือกัน ทางบ้านเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน เพิ่นก็รับรู้ล่ะ รับรู้ แล้วบัดนี้ก็อวยเข้ามาเรื่องหลายผู้หลายคน เพิ่นก็อยากให้ปู่นี่บอกน้องอุ๋งอิ๋งแหน่ บอกแม่นมแหน่ ให้ไปเฮ็ดไปทำอันนั้นอันนี้ ซึ่งอาจารย์สมชัยเนี่ยกับปู่เนี่ยบอกในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่มันเป็นไปได้ สิ่งที่ทำไปได้ จั่งค่อยเฮ็ด จั่งค่อยบอก สิ่งที่มันเฮ็ดบ่ได้ บอกเขาไปแล้วเขาบ่เฮ็ดบ่ทำ อาจารย์สมชัยบอกไปก็สูญเปล่า เพราะว่าการไปทำบุญเนี่ย ทุกคนไปทำนำกัน บ่ว่าจะเป็นแม่นมก็ไปเฮ็ดนำกันบุญครั้งนี้ แม่นมไปแยกเฮ็ดต่างหากแหน่เด้อ ให้แม่นมไปเฮ็ดไปนั่นก็ดีครับ คำที่บอกกล่าวน่ะดีหมด ทุกคนหวังดีหมด ไปมุ่งหวังไปทางเดียวกันกับอาจารย์สนชัย มุ่งหวังเดียวกันไปกับทางปู่เพิ่นให้เฮ็ดไปทำ แต่วันนั้นหมอลำมันไม่มีเวลาจริงๆ บอสโจก็เลยให้กำหนดมาแล้วว่าเฮาต้องไปฮอดหั้นเวลานั้นเวลานี้ แล้วเฮาต้องไปให้อุ๋งอิ๋งนี่ไปรำถวายหรือไปร้องเพลงถวายปู่หมุน เอาพอหอมปากหอมคอ หลังจากนั้นก็นิมนต์พระคุณเจ้านะ มารับเอาผ้า รับเอาผ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ต้องมาศาลฮันนี่ เป็นเวลาถัดกันมา เพราะหมอลำก็ไปทำการแสดง ไปทำการแสดง บัดนี้ก็อาจารย์สนชัยก็พยายามที่จะกระชับเวลาเนาะ กระชับเวลา คาดว่าคนก็สิหลาย บอสโจก็เลยปรึกษาว่าปู่ เพราะว่าบอสโจนี่มีหยังเขาปรึกษาอยู่แล้ว ศิลปินใหม่ ศิลปินสิออกสิเข้า เขาปรึกษาอยู่แล้ว การที่จะออกเพลงนี่เขาก็ปรึกษาอยู่แล้ว ชุดแรกเขาก็ปรึกษาว่าออกเวลานั้นเวลานี้ก็บอกไปนะครับ บ่ได้มาหาอาจารย์สนชัย แต่ว่าเขาก็สื่อสารทางโทรศัพท์มา บางเทื่อบางครั้งบางคราวอาจารย์สนชัยก็เลยบอกว่า เอ้า ถ้าเป็นความประสงค์ที่มันจะเป็นบันไดในการโปรโมทเพลง 13 ไปวัด แล้วก็ไปศาลฮันนี่ 14 นี่ หลังจาก 13 เขาไปศาลฮันนี่แหละ เขาก็สิโปรโมทว่า 14 นี่สิออกอัลบั้มชุดใหม่ ซิงเกิลใหม่ จะฝากพี่น้องในช่วงนั้น เป็นช่วงคนที่คอย 13 ก็ได้เบิ่งสิ่งดีๆ 14 ก็ได้ต่อเนื่องต่อยอด อาจารย์สนชัยก็เลยบอกว่า จัดเลย ในช่วงนี้ หลังจากที่เฮาไปเปิดบุญในฮันนี่แล้ว มีแต่เพิ่นสิดีใจนำ เพราะว่าเราไปเอ่ยชื่อ ไปสื่อสารถึงฮันนี่อยู่แล้ว แล้วก็ FC ทุกท่านทุกคนก็ไปเฝ้าไปรอ เฮาสิบ่เอาเว้าเกินความจริง เฮาสิเอาสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วการที่จะจับ ให้น้องอุ๋งอิ๋งจับนั่นหรือบ่จับนั่น อันนี้อาจารย์สนชัยนี่สิบ่นั่น สิบ่ได้บังคับ แต่ว่าก็ได้บอกกันไว้อยู่ว่าถ้ามันเป็นไปได้ ปู่เพิ่นสิจัดการเองดอก ก็เลย คันเวลาปู่เพิ่นมาเพิ่นสิบอกกันเอง ตอนนี้อาจารย์สนชัยก็ธรรมดา ธรรมดา เพราะว่าบ่ได้ใส่ชุด แล้วก็บ่ได้ใส่ชุด แล้วก็บ่ได้ส่งปู่นำ เวลาไปแล้วเพิ่นสิบอกเอง นี่คือสิ่งที่เฮาทำความเข้าใจกันก่อน FC ทุกท่านทุกคน ความหวังดีทุกท่านทุกคนนี่ อาจารย์สนชัยอ่านคอมเมนต์แล้วมีพลัง เกิดพลังขึ้น เกิดพลังขึ้น หมายถึงความดีของ FC ที่ห่วงใยน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC ที่ ห่วงใยกับอาจารย์สนชัย ผู้ลางคนก็บอกว่าอยากมาหาปู่อยากมาหาอาจารย์อยู่บ้าน ซึ่งเฮาก็ตอบไปเรียบร้อยแล้ว ผู้ลางคนก็เดินทางมาแล้ว ผู้ลางคนก็ขอเส้นทางปักหมุดไว้ให้อยู่นะครับ นี่คือสิ่งที่หลายๆ ผู้หลายๆ คนเห็นคลิปของอาจารย์สนชัยออกไปแล้วเนี่ย ต่างคนต่างก็มีความศรัทธาว่าซั่นว่า แต่อาจารย์สนชัยเนี่ยก็ขออนุญาตว่าหลายผู้หลายคน อาจารย์สนชัยก็บ่ได้รู้ลึกรู้จริงหยังถึงขนาดนั้น เวลาปู่พารู้ถึงรู้นะครับ อาจารย์สนชัยสิเว้าล่วงหน้า สิอุปโลกน์ไป สิมายกยอปอปั้น สิมานั่น อาจารย์สนชัยก็บ่เอาเด้อ มีตั้งแต่สิ่งใดที่จะทำให้กันได้มีพลังใจได้ จั่งมื้อไปใส่เสียงอุ๋งอิ๋งนั่นก็หลายผู้หลายคนก็เว้าหลายอย่างนะครับ คอมเมนต์หลายอย่างอยู่ <coughs> อุ๋งอิ๋งไปใส่ บัดไปใส่มื้อที่สองคราวเดียวก็แล้วนี่ นี่แหละคือการมีกำลังใจ การมีกำลังใจ การได้กำลังใจจาก FC การได้กำลังใจจากคน การได้กำลังใจจากคนรอบข้างเฮาเนี่ย แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จ พอเสร็จแล้วบัดนี้ก็มาถ่ายทำ MV มาถ่ายทำนั่นทำนี่ บอสโจก็เลยสื่อมาว่าวันที่ 14 แน่นอน 14 มีนา สิออกซิงเกิลใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็วันที่ 13 นี่เฮาก็ไปขอพร ไปทำพิธี แล้วก็เปิดพร้อมกันเลย เขาก็เลยว่าจั่งซี้ ความหมายการทำงานของบอสโจนี่เด้อ อาจารย์สมชัยยอมรับ เร็วทันใจ เพราะหยังว่าติ การค้าการขาย เพราะอาจารย์สมชัยนี่เป็นคนค้าคนขาย ทำธุรกิจมาก่อน บอสโจก็มาอยู่นำอาจารย์สมชัย เรียนรู้หมด บ่ว่าจะเป็นการจัดรายการ เป็นดีเจนักจัดรายการ หรือการเว้าการจา ฮู้จักหมดว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิต่อยอด เฮ็ดจั่งใดสิต่อเนื่อง ทำธุรกิจ นี่คือหัวการค้า หัวการทำธุรกิจ อาจารย์สมชัยยอมรับอยู่ว่าบอสโจนี่เร็ว เร็วในการบริหาร แล้วก็บ่เหน็ดบ่เหนื่อยบ่เมื่อยบ่ล้า บ่เคยจ่มให้ผู้ใดได้ยิน ในการทำงาน ทำกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือกัน ทำกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่แม้ตั้งแต่เหนื่อยปานใดก็ลุกขึ้นมาเว้ามาจาอีหล่าอีคำ มาลูบหัวเอากำลังใจให้ลูก ซึ่งก็เป็นลูก ถือว่าเป็นลูกคนใหญ่ เป็นลูกฮัก นี่นะครับ การเฮ็ดงานของบอสโจนี่ก็ถือว่าไว แล้วก็ผู้ทำงานนำเนี่ย ผู้ตัดต่อ ผู้ถ่าย MV นี่ก็ไว การเฮ็ดงานแบบนี้มันทันใจของพี่น้องประชาชน มันก็เลยได้ไปไว จั่งใดอาจารย์สมชัยก็ขอฝากไว้ บ่แน่ต่อไปนี่ในใจของอาจารย์สมชัยเนี่ยคิดอยู่ว่า อยากไปบ้านฮันนี่แท้ๆกำมะลาไสย แต่สิถามต้องปรึกษาบอสโจซะก่อนเพราะว่า เขาไปเล่นทางนั้นหลายกว่า เล่นทางศรีสะเกษทางอุบลนั่น เข้าไปทางพุ่นหลายกว่าแต่ว่าสิถามเบิ่งอยู่ดอกว่า จะไปกำมะลาไสยเนี่ยถ้ามันได้โชคได้อิหยังได้เรียบร้อยแล้วฮันนี่ผลักดันเป็นแรงผลักดันให้ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ได้ก้าวได้ย่างได้ บ่แน่อาจจะ ปู่เพิ่นบอกจะเอ้า ไปบ้านฮันนี่แหน่ไปยามบ้านเกิดเมืองนอน บ่แน่ฮันนี่ก็อาจจะ ดีใจจังซี่แหมคิดได้นี่คิดในใจ คัน FC อยากให้ไปก็เม่นเข้ามา ไปทำบุญบ้านเกิดของฮันนี่จังซี่ก็เม่นเข้ามาแหน่ อาจารย์สมชัยบ่ได้ยากคู่มื้อนี่มันบ่ได้ขี่เกียนบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์รถใหญ่จวดอย่างเดียว อันนี้ก็ฝากไว้ สำหรับเรื่องราวของ มื้อนี้ติดตามอาจารย์สมชัยแล้วมื้อนี้อาจารย์สมชัยก็จุดธูปให้บอสโจเรียบร้อยแล้วบอกแล้วบอกกล่าวแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วันที่13นี่ก็ไป14นี่ก็เจอกัน นะครับกับอัลบั้มชุดใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง เลือกเขาสาอายนะครับผลงานเพลงนี้สิออกมาจังได ก็จังคอยติดตามเบิ่งกันแล้วกันให้กำลังแรงใจกันเด้อกับคนทำงานของบอสโจคนจริงใจ นะครับคนจริงใจ ให้ความสุขกับพี่น้องได้ทั่วประเทศ สามารถมื้อหนึ่งออกคลิปได้20-30คลิปจังซี่บ่มีดอกพี่น้อง ซ้ำเบิ่งโทรทัศน์ช่องเดียวบ่หมุนนี่ไปไสนั่นล่ะ อาจารย์สมชัยก็ฝากไว้คือกันในช่องเนี่ยช่องตามฮอยอารยธรรมเนี่ยของอาจารย์สมชัยเนี่ย ก็เบิ่งนำแล้วกดติดตามแน่พี่น้องแชร์กันไปถ้าหากว่าอาจารย์สมชัยเว้าอันใดถูกก็ขอให้เป็นกำลังใจกับFC ทุกท่าน ถ้าอาจารย์สมชัยเว้าอันใดผิดหรือขัดหูผู้ใดนั่นก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ นะครับฉะนั้นแล้วเข้าเปิดใจกว้างๆถ้าพี่น้องผู้ใดเปิดใจออกกว้างๆก็ขอให้พี่น้องรับโชครับสิ่งดีๆรับบุญนำกัน มีสายหนึ่งเพิ่นโอนเงินเข้ามาใส่ซองนำ อาจารย์สมชัยรับแล้ว 1,000 บาท 1,000 บาทเดี๋ยวอาจารย์สมชัยใส่ซองให้เมื่อไปทำบุญเด้อ เอามื้อนี้ก็ถือโอกาส นะครับอำนวยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนประสบสุขโชคดีมื้อนั้นพ้อกัน สวัสดีครับ